เมื่อเราพูดถึงการเอาชีวิตรอด มันก็มักจะตามมากับอุปสรรคหลายอย่าง ในวันนี้เราก็เลยมากันกับ หก สิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญที่สุดใน map Island มาเริ่มกันกับอันดับที่ หก เลยครับดิโลฟอซอหรือน้องดิโลนั่นเอง น้องนั้นจะสามารถพบเจอได้ทั่วทั้ง map เลยยกเว้นแดนน้ำแข็งนะครับ และนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันน่ารำคาญมาก เพราะถ้าหากว่าเราเริ่มเล่นใหม่หรือว่าสร้างตัวใหม่ เราคงวิ่งช้าแน่ๆ และน้องพวกนี้แหละครับ ก็จะวิ่งมาคอยพ่นเมือกสีเขียวใส่เราทำให้จอเราสีเขียว ถึงมันจะไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่เท่าไหร่ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากสำหรับการเริ่มต้นเลยนะครับ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ถึงเราจะจับน้องมาได้ นอกจากการที่น้องสามารถพ่นเมือกเขียวๆนี้ได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอื่นๆ ที่ดีสำหรับเราแล้วครับ อันดับที่ห้าไททันโนบัว หรือเจ้างูเหลือมสัปดนของเรานั่นเอง ซึ่งความน่ารำคาญของน้องก็คือ น้องจะสามารถฉกและทำให้เราติดค่าสลบได้ ซึ่งในบางครั้งก็จะแรงมากๆด้วยถ้าค่า Fortitude เราน้อย และวิธีการจับก็ถือว่าโหดร้ายมากๆสำหรับผู้เล่นในเกม ARK เพราะว่าน้องชอบกินไข่ครับ แต่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ ต้องเป็นไข่ที่มาจากการผสมพันธุ์เท่านั้น ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามันโหดร้ายขนาดไหน นี่คือจำนวนไข่แต่ละชนิดที่ต้องใช้ในการจับเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ เราไม่ต้องพูดกันถึงประโยชน์ด้วยซ้ำครับ เพราะแค่คิดจะจับก็เสียเวลามากแล้ว อันดับที่สี่แคปโลซูคัสหรือตัวเฮ่ของบ้านเรานั่นเอง ถึงน้องอาจจะดูไม่เหมือนเท่าไหร่ แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันคือตัวเฮ่จริงๆ เพราะพฤติกรรมของน้องเนี่ยคือการที่เจอหน้าเราเมื่อไหร่ จะกระโดดใส่เราตลอดเลย และเมื่อเราโดนน้องกระโดดใส่ น้องก็จะคาบเราอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะกำจัดน้องได้ หรือไม่ก็โดนน้องกำจัด และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ น้องจะชอบลากเราให้ไปโดนลุมเสมอ ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าปาร์ตี้ของน้องจะมีใครบ้าง ก็น้องงูกับน้องเข้ยังไงล่ะครับ อันดับที่สามเปโกแมสแต็กหรือไอ้เจ้าหัวขโมยแห่งเกม ARK เพราะสิ่งหนึ่งที่น้องชอบทำมากๆเลยก็คือการขโมยของเรานั่นเอง และสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของเรา ของทุกอย่างก็สำคัญหมดใช่ไหมล่ะครับ และที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ย น้องจะชอบขโมยของที่ดีมากๆในต้นเกมสำหรับเรานะครับ นั่นคงทำให้น้องอยู่ในอันดับที่สามโดย ChatGPT อันดับที่สอง โทรดอน ถึงน้องจะไม่ได้หาเจอได้ง่ายๆ แต่น้องก็เกิดอยู่ทั่วทั้ง map เลยครับ และสิ่งที่น่ารำคาญของน้องก็คือ น้องนั้นวิ่งไวมากๆ และยังตีให้เราติดค่าสลบได้อีกด้วย ที่ผมถ่ายทำอยู่นี่คือน้องเกิดตัวเดียว แต่โดยปกติแล้วผมมักจะเจอน้องเกิด สองถึงสาม ตัวเสมอ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยรอดเลยถ้าหากว่าผมสร้างตัวใหม่มาเล่นและเจอแบบนั้น ส่วนประโยชน์ของน้องสำหรับผมแล้วนั่นก็มีเพียงแค่จับมาป้องกันบ้านเท่านั้น แต่คำถามคือเราจะจับน้องมาจริงๆเหรอ เพราะการจะจับน้องนั้นถือว่าเป็นวิธีที่แปลกประหลาดที่สุดวิธีหนึ่งเลยในเกมนี้ นั่นก็คือเราจะต้องสังเวยไดโนเสาร์ที่เรามีให้น้องกิน ใช่แล้วครับไดโนเสาร์ที่เราจับมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเรานี่แหละ และก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะครับ เพราะว่าจากตารางนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบโทรดอนเนี่ยต้องใช้ถึงกิก้าเลเวลสี่สิบสามเลยนะครับในการจับ และแบบนี้ใครจะไปอยากจับล่ะเนี่ย อันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้ไมโครแรปเตอร์น้องอาจจะดูตัวเล็กน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนสายพันธุ์หนึ่งของน้องไก่แต่นั่นก็คือเมื่อเราจับน้องได้ครับเพราะถ้าหากว่าน้องเห็นเราเมื่อไหร่หรือเราเข้าไปใกล้น้องจนมากเกินไปน้องก็จะทำการกระโดดโจมตีใส่เราทันทีซึ่งถ้าหากว่าเรากำลังขี่สัตว์เลี้ยงของเราอยู่น้องก็จะทำให้เราติด stun ไม่สามารถขยับได้ถึงสิบวินาทีเลยและมันจะยิ่งแย่กว่านั้นอีกครับถ้าหากว่ารอบๆนั้นมีนักล่าอยู่ด้วยและก็เช่นเดิมเลยครับด้วยความที่ damage พื้นฐานของน้องมีเพียงแค่แปดเท่านั้นผมจึงไม่รู้เลยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะไปจับน้องมาถ้าหากไม่ใช่โหมด พี วี พี ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับหกอันดับสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญที่สุดใน map Island วันนี้ ChatGPT ก็จัดให้อีกรอบแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดว่ามีน้องตัวไหนที่ควรจะเปลี่ยนอันดับหรือมีตัวอื่นที่ควรจะอยู่ใน list นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและถ้าอยากให้ ChatGPT จัดอันดับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วถ้าหากว่าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ